สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่งานสัมมนาสุดยิ่งใหญ่นะคะ เป็นครั้งแรกของปี 2024 และครั้งแรกของทาง Uhas นะคะ ก็งานสัมมนาของเราชื่ออะไรคะน้องกาย
ปลดล็อกสูตรลับการเทรดทองคำครับผม
หรือว่านะคะ Unlock the Secret of Gold Trading นะคะสำหรับในงานวันนี้เนี่ยก็ช่วงเช้านะคะ ประมาณ 9 โมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะสำหรับเนื้อหาช่วงเช้านะคะ เสร็จแล้วเนี่ยระหว่างนั้นเราก็จะมี Coffee Break กันประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นตอนบ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่วงไฮไลท์นะคะ ที่จะมีการแจก Trade Setup นะคะ จากทางโค้ชบอมแล้วก็โค้ชเอ็มเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราก็คือเป็นนักจิตวิทยาที่ได้มีการเชิญเข้ามาให้แบบความรู้เกี่ยวกับด้านจิตวิทยาในการเทรดเราในวันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือกำหนดการคร่าวๆสำหรับวันนี้นะครับ
ใช่ พวกเรานะคะก็อาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Exness นะคะ ก็ขอบคุณทาง Exness มาณที่นี้ด้วยนะคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็จะทำหน้าที่นะคะ พาเพื่อนๆเนี่ยไปเดินดูงานรอบๆกันค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เชิญชมกันเลยค่ะ
เชิญชมกันเลยครับ
ค่ะ ก็นะคะเราเดินมาตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่านะคะ ออกจากลิฟต์ด้านนี้มานะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลิฟต์เรามีกี่ตัวคะน้องกายนับสิ
โอ้โห 8 ตัวเลย
8ตัวเลยนะคะ
เรียกได้ว่า ผู้เข้าสัมมนา 200 ท่านในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ขึ้นลิฟต์กันแบบชิลๆเลย
ใช่ ไม่ต้องแบบรอคิวลิฟต์นานเลยมีถึง 8 ตัวนะคะเพราะว่าวันนี้ทางเซ็นทรัลแกรนด์เองเนี่ยก็ต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่น
ใช่ครับ
แล้วก็แบบให้บริการแบบอย่างดีเลยค่ะ
พื้นที่ดีมากเลยครับ
พื้นที่ดีมาก ฟังก์ชันครบครัน
ใช่
ค่ะ
เรียกได้ว่าดีตั้งแต่ลิฟต์
ดีตั้งแต่ทางเข้าตั้งแต่ลิฟต์เลยใช่ค่ะก็นี่เลยนะคะ
โอ้โห
จุดแรกนะคะสำหรับคนที่มาร่วมงานสัมมนากับพวกเราวันนี้ค่ะน้องกาย
ครับ
เราต้องทำอะไรก่อนคะ
นี่คือจุดลงทะเบียนเลยครับ จุดลงทะเบียนสำหรับคนที่มาเข้าร่วมงานนะครับก็มาที่ป้ายนี้เลย
ค่ะ
Uhas สวยๆ
ใช่
นะครับ แล้วก็มีพนักงานต้อนรับตรงนี้นะครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ลงทะเบียนมาเพื่อรับนะคะ ในส่วนของหมวกและเสื้อเนี่ยค่ะ ก็มีการเตรียมไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ น้องกายลองใส่หมวกให้เพื่อนๆดูหน่อยไหมคะ
โอ้ นี่ก็คือหมวกกันเดียวของเรา
หมวกกัน SL ของน้องกายนะคะ
นี่ หมวกใบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใส่แล้วหรูมาก ต้องเติม 1,000 เหรียญ
ถึงจะได้รับนะคะใช่
ใช่ 30,000 หลังจากผ่านลงทะเบียนครับพี่นก ขวามือตรงนี้เลยจุด
ค่ะ
Coffee Break
ตรงไหนคะ
นี่เลยครับผมเดินมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆนะ ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเช้าก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ ก็มีแขกเข้ามาพอสมควรเลยนะครับ ก็เดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
ค่ะไปเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ
ดีครับพี่นก
ไปค่ะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะที่มาในงานสัมมนาเนี่ยก็กำลังเป็นการพักเบรกกันอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมรอบๆนะคะแล้วก็ไปร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆสักเล็กน้อยนะคะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะไปเลยค่ะค่ะอันนี้ก็นะคะจะเป็นบรรยากาศนะคะเพื่อนๆพี่ๆที่เขาพักเบรกนะคะที่เขาเข้ามาร่วมในงานสัมมนาวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปถาม สักคนสองคนนะคะวันนี้ว่าพี่เขาเป็นยังไงกันบ้างอาจจะ <laughs> เอาพี่โต๊ะนี้เลยแล้วกันนะคะเป็นพี่โต๊ะแรกนะคะ <laughs> ขออนุญาตรบกวนเวลาทานขนมนิดนึงนะคะค่ะเดี๋ยวเริ่มจากคุณพี่คนนี้เลยนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อภคินครับ
พี่ภาคิน
ครับ
ค่ะพี่ภาคินเป็นยังไงบ้างกาแฟอร่อยไหมคะ
ก็อร่อยดีครับ
อร่อยดี
ครับ
ตอนเช้าเป็นยังไงบ้างคะแบบเนื้อหาความเข้าใจไหม
ก็ได้รับความรู้ดีครับ ครับ ก็เป็นการปูพื้นฐานด้านการลงทุนเกี่ยวกับทองครับ
พี่ภาคินเทรดมานานหรือยัง
ก็ไม่นานครับ ก็ประมาณ 3 เดือนได้อะครับ
3 เดือนเองนะคะโอเค
ครับ
เนื้อหาตอนเช้านี่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับนี่ที่แรกครับ
นี่
ครับ
ได้เลยค่ะก็เดี๋ยวเราไม่รบกวนเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปหาผู้โชคดีท่านถัดไปนะคะคุณพี่สบตานะคะขอถามพี่คนนี้เลยละกันนะคะสวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อวินครับ บูนครับ
พี่บูนนะคะค่ะโอเคค่ะพี่บูนกาแฟอร่อยไหมคะวันนี้
ได้ครับ อร่อยครับ
อร่อยนะคะโอเคค่ะก็พี่บูนวันนี้มางานสัมมนานะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะคะตอนเช้าเป็นไงบ้างเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ
ดีครับ งานสัมมนาก็ข้อมูลดีครับเรารู้สึกประทับใจครับ
ประทับใจส่วนไหนคะ
พิธีกร เพื่อนๆที่ให้ คำถามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นความรู้ดีครับ
เนื้อหาที่เรียนไปตอนเช้าค่ะเคยเรียนที่ไหนมาไหมเอ่ย
ไม่เคยครับ
คุ้มไหมครับมางานวันนี้ช่วงเช้าเอาแค่ช่วงเช้าก่อนนะคะ
ก็โอเคครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่บนค่ะ เรามาเจอบุคคลสำคัญแห่งปีของเราแล้วนะคะ ก็ใครจำได้บ้างคะพี่คนนี้เป็นใครนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุชิน <laughs> ไม่แน่ใจว่าต้องแนะนำตัวหรือเปล่านะคะ แต่ให้พี่สุชินแนะนำตัวเล็กน้อยนะคะ
ครับผมสุชินครับแชมป์รอบ3ครับ
วันนี้เนื้อหาสัมมนาตอนเช้าแล้วก็บรรยากาศในงานแล้วก็ภาพรวมค่ะพี่สุชินแบบรู้สึกยังไงบ้างประทับใจตรงไหนอะไรบ้าง
คนมาเยอะดีแล้วทุกคนมาก็มาด้วยความหวัง มาด้วยความคาดหวังว่า ทางUhasจะส่องสว่างทางให้มือใหม่ทั้งหลายแหล่ที่มาในงานวันนี้ครับ
บรรยากาศในงานรวมๆตอนนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เวลาก็คาดว่าน่าจะหมดแล้วเพราะว่า ช่วงเบรกค่ะเราให้แค่ประมาณ15นาทีเนาะสำหรับช่วงเช้านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมในงานกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก็นะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักเบรกนะคะหลังจากที่เราเรียน session ช่วงเช้าไปแล้วนะคะก็ตอนนี้จะเป็นมื้อเที่ยงของเพื่อนๆนะคะหลังจาก มี coffee break แล้วนะคะตอนนี้ค่ะก็จะเป็นการทานข้าวเที่ยงของเพื่อนๆที่เป็นมื้อบุฟเฟ่อะไรแบบนี้ค่ะนะคะค่ะก็ยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเขาก็อยู่ในห้องสัมมนากันเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นการแจกในส่วนของ Trade Setup นะคะฉบับโค้ชเอ็มกับโค้ชบอมเนาะใช่ค่ะก็เดี๋ยวเข้าไปแอบดูเขาดีกว่าค่ะ
ศึกษาไว้ดีครับ แนะนำว่าให้ศึกษาไว้ก็ดี เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันไม่สำคัญอยู่แล้ว คือต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเทรดอาจจะเป็นเทคนิคล้วนนะเทคนิคล้วนเนี่ยโอเคเทรดได้ไหมเทรดได้แหละ แต่บางทีเนี่ยถ้าเราไปศึกษาในเรื่องของตัว fundamental ด้วยครับ มันจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยตลาดเขาเป็นเทรนด์อยู่ตรงไหนนะ มีโอกาสเป็นยังไงบ้าง และตอนนี้เนี่ยอะไรกำลังจะกระทบ
ผมเองก็ตื้นตันใจเพราะว่าเราไม่ได้จัดงานสัมมนาอย่างนี้มานานมากแล้ว แล้วก็รอบนี้ก็ เราก็ร่วมมือกับทาง Uhas แล้วก็ทำนะครับ ก็ผลตอบรับก็คือเต็มห้องเลยดีใจมากนะครับ
พอมันเคยเกิดหนึ่งครั้งแล้วเรายิ่งพยายามดันมันไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งกังวลกังวลและกลัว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  สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนกับที่ อีกท่านหนึ่งแชร์ว่าโอ้อารมณ์มันเทรดด้วยอารมณ์มันไม่ได้ใช้แผนแล้ว เพราะฉะนั้นตอบคำถามว่าเวลาที่ความกังวลหรือความกลัวและความลังเลใจมันมาทำยังไงดี ตอบได้เลยว่าเราต้องหยุดกับตัวเองก่อน
ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนาะก็ต้องบอกว่าจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ่งานสัมมนาในวันนี้และสัมมนาในวันนี้นะครับผมก็
ใช ค่ะ
ไม่ได้มีแค่เพียงเท่านี้เท่านั้นในอนาคตอะครับเราก็ยังจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้
ใช
ออกมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามทางทีมงาน
่ ค่ะ
Uhas ของเราตลอดไปด้วยนะครับเราจะพยายาม
ค่ะ
มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ค่ะก็คาดหวังว่าจะได้รับ ประโยชน์นะคะเนื้อหาสาระทั้งด้านจิตวิทยาเทรด setup นะคะความรู้พื้นฐานน่าจะครบถ้วนทุกรอบด้านค่ะสำหรับงานวันนี้ปลดล็อกสูตรลับสำหรับการเทรดทองนะคะหรือว่า Unlock the Secret of Gold Trading ค่ะเจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด